ครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wander Together ชวนกันตลอนกับผมต้องชวนกันตลอนอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในโครงการสวัสดิการภาครัฐ โครงการเราชนะคนละครึ่งเรารักกันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผม วันนี้มีการแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการภาครัฐของเราชนะ ต้องบอกว่าเราชนะนะครับผมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับจะเป็นกลุ่มกรณีพิเศษนะครับเราจะลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รับอนุมัติสิทธิ์เราชนะผ่านทางบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เหมือนกับสิทธิ์ทั่วๆไปที่บุคคลปกติที่ลงทะเบียนไว้นะครับผมเราจะเป็นกลุ่มพิเศษนะครับมีหลายท่านติดปัญหาว่า หนึ่ง เราไม่มีรหัสหกหลักทำอย่างไรดีนะครับคำถามนี้ได้รับคำตอบไปแล้วนะครับว่าติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาโดยที่นำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย แล้วก็ทางธนาคารจะทำการดิฟชิปนะครับผมเพื่อที่จะใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับสำหรับท่านที่ทำแทนนะครับผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ก็ดีที่ไม่สามารถเดินทางไปได้มีการป่วยติดเตียงนะครับผมครั้งแรกเลยเนี่ยเราได้รับคำตอบจาก inbox ของทางกรุงไทยว่าจะมีเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทย ดำเนินความสะดวกอำนวยความสะดวกตรงนี้นะครับโดยการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปที่บ้านเพื่อทำการยืนยันแต่ในวันนี้ได้รับอีกคำตอบหนึ่งก็คือรอทางสวัสดิการ สังคมพมนะครับผมก็อาจจะมีการช่วยเหลือเยียวยา บางประการมาสำหรับ ท่านผู้สูงอายุที่มีการป่วยติดเตียงตรงนี้เดี๋ยวรอติดตามข่าวกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันหนึ่งเนี่ยหากว่าเราลงทะเบียนไปแล้วให้กับท่านที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราที่มีการป่วยติดเตียงซึ่งท่านไม่มีรหัสหกหลักนะครับและไม่สามารถเดินทางไปซื้อสินค้าได้ด้วยตนเองจะให้ทางญาติเองทางลูกหลานเองเนี่ยนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไปสแกนซื้อสินค้าได้หรือไม่นะครับคำตอบคือได้นะครับแต่หากว่าไม่มีรหัสหกหลัก เราจะต้องสแกนใบหน้าทำอย่างไรดีต้องขอขอบพระคุณคำตอบจากสองท่านนะครับผมท่านที่หนึ่งก็เป็นทางเหมียวเหมียวนะครับบอกว่าก็ถ่ายรูปไปสินะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า มีอีกวิธีหนึ่งนะไม่ต้องถ่ายรูปเดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้นะครับผมดังที่เห็นตอนนี้นะครับให้ทางญาติผู้ใหญ่นะครับผมให้เราบันทึกวิดีโอของท่านหน้าตรงเน้นชัดนะครับผมนับหนึ่ง สอง สามเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กระพริบตาแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามนะครับผมก็บันทึกวิดีโอแบบนี้ไปนะครับนี่คือเป็นวิธีในการแก้ไขปัญหาสำหรับท่านที่มีการป่วยติดเตียงนะครับและได้รับสิทธิ์เราชนะผ่านทางบัตรประจำตัวประชาชนหากเราไม่สามารถไปเองได้ก็ให้ลูกหลานหรือว่าบุคคลที่เรา มอบหมายให้ไปซื้อสินค้าแทนเรานะครับโดยการใช้วิธีนี้แทนการยืนยันตัวบุคคลหากเรามีรหัสอยู่แล้วหกหลักก็แจ้งรหัสให้กับทางร้านค้าได้เลยนะครับ ผมแอบมีความกังวลในส่วนตรงนี้นะครับผมหากว่า เราสามารถสแกนบัตรของท่านผู้ป่วยติดเตียงได้นะครับผมตรงนี้ ผมอยากจะให้คนที่นำไปใช้ตระหนักไว้ว่าสิทธิ์ในการใช้เงินทั้งหมดนั้นจะเป็นของท่านผู้ป่วยติดเตียงไม่ใช่ของเราที่เราจะนำไปใช้ตามอำเภอใจอย่างไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิ์โดยปริยายเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกวิธีการหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่มีรหัสหกหลักอยู่แล้ว เราไปที่ร้านค้าร้านค้าสแกนหรือว่าถ่ายรูปที่เป็นระบบของทางเราชนะไม่เกี่ยวกับถ่ายรูปของกล้องถ่ายรูปนะครับ ระบบกลับแจ้งขึ้นมาว่าให้สแกนใบหน้า ทำอย่างไรทั้งที่เรามีรหัสหกหลักอยู่แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าในบางครั้งการสแกนนั้นอาจจะมีแสงอาจจะเป็นอะไรก็ตามอาจจะเป็นมุมกล้ององศาอะไรก็ตามที่ทำให้การสแกนบัตรระบบเราชนะในบัตรประชาชนของเรานั้นผิดพลาดอ่านไม่ครบนะครับระบบไม่แสดงหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนครบทั้งสิบสามหลัก ตรงนี้ระบบจะให้สแกนใบหน้าเพื่อเป็นการยืนยันตัวบุคคลนะครับวิธีการแก้ไม่ยากครับผมให้ทางร้านทำรายการใหม่นะครับจนกว่าระบบจะอ่าน ตัวเลขทั้งหมดสิบสามหลักของบัตรประจำตัวประชาชนครบเพียงเท่านี้ก็จะสามารถที่จะใส่รหัสหกหลักได้แล้วนะครับผมบอกทางร้านค้านะครับหากว่าร้านค้าดูอยู่แล้วท่านเจอการนี้ก็ทำวิธีการนี้ก็คือถ่าย กระบวนการในการชำระเงินใหม่เพียงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เรายังไม่ทราบกันหลังจากที่เรานำบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปซื้อสินค้าแล้วนะครับผมมีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วทางร้านจะแอบถ่ายรูปหรือเปล่าและทางร้านรู้รหัสอยู่แล้วทำอย่างไรดี ส่วนตรงนี้หากร้านค้านะครับผมเป็นร้านค้าปกติเนี่ยเราจะมีการแจ้งลูกค้าก่อนที่จะรับชำระอยู่แล้ว เมื่อสแกนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะแจ้งว่ามีเงินเท่าไหร่ เราจะหักค่าสินค้าเท่าไหร่ และเมื่อหักสำเร็จแล้วลูกค้าเองจะเหลือเงินในการซื้อสินค้าครั้งต่อไปเท่าไหร่นะครับผมเมื่อใดก็ตามที่เงินท่านหายโดยปริยายไม่ทราบว่าด้วยเหตุประการใดนะครับผมท่านติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารจะมีข้อมูลอยู่แล้วว่าท่านได้ใช้บัตรไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ นะครับที่ไหน เวลาใด ร้านค้ารายจับตำแหน่ง จี พี เอส ด้วยราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ท่านก็ดำเนินการต่อได้เลยหากว่าท่าน มั่นใจว่าทางร้านค้าดำเนินการเอาเงินจากบัตรท่านโดยความไม่สุจริตนะครับติดต่อประสานงานจากเจ้าที่ตำรวจในท้องที่ได้เลยนำเอกสารจากธนาคารกรุงไทยไปติดต่อได้เลยนะครับผมนี่คือเทคนิคดีๆที่เรานำมาให้สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับผมว่า โครงการเยียวยาภาครัฐนั้นจะเป็นโครงการระยะสั้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ของเราเองชวนกันตลอดของเราเองผมเองเป็นพ่อค้าร้านน้ำนะครับแล้วก็มีหลายสาขาเพราะฉะนั้น ผมตั้งใจว่าผมจะทำการสอนอาชีพให้กับทุกท่านเพื่อเป็นการเยียวยาระยะยาวนะครับผมอาจจะไม่ได้เลิศหรูเป็นแบรนด์ใหญ่ดังๆประการใดแต่ผมอยากจะให้ทุกท่านนำสิ่งที่ผมได้มอบให้ไปต่อยอดเพื่อที่จะเลี้ยงดูเพื่อที่จะนำเงินตรงนี้มาจุนเจือครอบครัวอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมหากว่าท่านไม่กดติดตามเนี่ยอาจจะเสียสิทธิ์ในการเรียนรู้สูตรตรงนี้ฟรีๆได้สำหรับคลิปนี้หากว่าดูแล้วเป็นประโยชน์โปรดแชร์กับคนที่ยังไม่รับรู้รับทราบให้เข้าใจตรงกันจะได้หายสงสัยและคลายทุกข์ขอบคุณทุกท่านในการรับชมครับสวัสดีครับ